สวัสดีค่ะ อันนี้อีหยังล่ะของหยังล่ะนี่
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่มีปลายทางครับ
ของเคอรี่บ่หรือของ
จี เอ็น ที ครับ
เจ แอน ที นะคะ มีพัสดุมาหาคุณครูแมวเหมียวนะคะ โดยหนุ่ม เจ แอน ที สุดหล่อหรือเปล่าเนาะเอาผ้าปิดไว้ความหล่อเลยบ่เห็นขอบคุณครับนะคะ ดูซิว่ามาจากไหน เด้อตื่นเต้นเหมือนกันได้นี่ ป้าดยายยาย มาจากน้องโซเฟีย <laughs> เสื้อน้องโซเฟียแน่ๆเลยป้าดมาถึงเร็วแต่อุ้ยดีใจนะนี่นะดีใจเดี๋ยวดูก่อนว่า ด้านหน้าเพิ่นว่าจังใดเนาะอ่านก็บอกคุณอ่าสุวรรณศรีจีรวิทย์นะคะ บ้านหนองแดงนะคะ ฟอร์มฟอร์มนะคะอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดมามาถึงแล้วมาถึงแล้ว เอาเดี๋ยวคุณครูจะลองเปิดเบิ่งว่าเป็นจังใดเด้อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหากันกอกกันไก่ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งจ้า เดี๋ยวเด้อ อ่าเดี๋ยวดูเบิ้งเบิ้งเบิ้งมีอะไรบ้างนะคะ อ่าครูเหมียววสันอาโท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  หนึ่งตัวเบอร์เบอร์ M นะคะ เบอร์ M บอกเขียนหน้าซองว่าครูเหมียววสันนี่ บ้านฮักฝรั่งน้อย โซเฟียวสันปาดปาดปาดสีม่วงนะคะ โอ้ฝรั่งน้อยบ้านฮักน้องโซเฟียได้รับแล้วเด้ออันนี้หนึ่งตัวนะคะ เบอร์ M เอา เอาคนมามาสองตัวคุณได้คุณยายเอ้ย มาสิหลายเทบาทนี่เอาครูมุกว่าสัน
เอาให้พ่อมุกไปน้ำกัน
ครูมุกคน ครูมุกคนเบอร์ L คือสิได้บอกว่าได้ผาดบาบ่ <laughs> จะบ่ได้เป็นของคุณยายบ่อันนี้ครูมุกเด้อสันเด้อเออเอาเอาเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งครูมุกเจ้าต้องลดหุ่นมาใส่เสื้อโซเฟียเด้ออ่านะคะ เบอร์ L นะคะโอ้ครูมุกยันใส่บ่ได้อยู่ยันตุก
รวมอยู่บ่อยาก
นะคะ เอาไม่เป็นไร
ก็ลงดอกเนาะ
เออ
ควร
อ่าครูมุกเบอร์ L ว่าสันเนาะเอาเดี๋ยวจังสี่อัน ได้อันให้เพิ่นลดหุ่นใส่เด้อคันบ่ได้ก็เป็นของคุณยายเด้อ <laughs> ย่านบ่ได้อยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่นปกติเพิ่นใส่ เอ็กซ์ แอล นะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวกับถือว่าเป็นของคุณยายก็แล้วกันเนาะเบอร์ L นี่เออ
มันจะแพงแค่โซเฟีย
โอ้ยน่ารักจังคุณยายว่าเนาะ
อืมได้ครับ
เอออายายถือไว้เบิ่งดู อ่า เอายายทาบใส่เบิ่งดู อันยายก็สิใหญ่อยู่ดอกแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่ามุกวรพงษ์คือสิลดหุ่นบ่ได้ดอกเนาะยายตกเป็นของคุณยายโดย
อืม
<laughs> โดยดี
ปริยาย
โดยดีโดยชอบ
อืม
นะคะป้าดน่ารักเลย
แต่ยายไปดูโซเฟียไม่ได้
บ่มีหยังก็ใส่เรียนอยู่เฮือนนี่ล่ะเนาะค่ะสวยสวยสวยค่ะคุณยาย
อืมอืมยายส่งเสริมโซเฟีย
อ่าด้านหลังมาดูบัดนี้ด้านหลัง ด้านหลัง หมุนเสือด้านหลัง
โอ้ยน่ารักใจหลา
เอ้ยชุดแดง ฝรั่งน้อย โอ้ YouTube โซเฟีย บ้านเพชรบ้านแพงค่ะค่ะค่ะคุณยายมุกวรพงษ์ขั้นจากขั้นอยากใส่เจ้าต้องลดหุ่นใส่มันบอกถ้ามันลดหุ่นไม่ได้ก็เป็นของคุณยาย
ก็ผ่านมา
<laughs> <laughs> อุ้ยลุยอยู่หรอเนี่ยค่ะขอบคุณมากๆเลยเด้อแม่พวงเด้อขอบคุณมากๆนะคะ อ่าเดี๋ยววันเจอกันก็คงจะมีมาลัยพวงใหญ่ๆไปเป็นกำลังใจอยู่ดอกนะคะโอ้ดีใจหลายๆเด้อที่ศิลปินเพิ่นคิดพ่อคิดหอนเฮาเนาะยายอืม
เออพวงใหญ่แน่นอน
มีแต่เราให้ศิลปินนานๆจะเห็นสักทีหนึ่งอันนี้เป็นความฮักความแพงจริงๆนะคะรู้ แพงเพิ่นตั้งแต่เพิ่นไปห้องรายการ อีหยังก็กับพี่อุ๋งอิงน่ะ
อืม
นั่นแหละ ซูเปอร์เทนซูเปอร์เทนมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลเออกะติดต่อแม่พวงเลยผ่านแม่กั้นตอนนั้นนะคะได้รู้จักกันตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าสู่วงการสาวน้อยติดตามให้กำลังใจมาตลอดนะคะ
เป็นไอดอลนะ รับน้อยๆฉัน
นี่แหละนะคะ ก็จะมีทุนการศึกษาเล็กๆน้อยๆนะคะให้กำลังใจ นะคะเพราะเป็นเป็นนักเรียน
วันที่สามสิบ
อืมวันที่สามสิบเด้อ
มีทุนการศึกษาไปให้
ค่ะ พอได้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะตอบแทนกันไป นะคะอุ้ยน่ารักน่ารักเดี๋ยวคุณครูเหมียวจะใส่เบิงเด้อว่าหน้าตาดีเป็นแบบใด เพราะว่าใส่เสื้อน้องแล้วจ้า อ่าลองสวมใส่แล้วเด้อ <laughs> เสื้อ น้องโซเฟียน่ารักจังเลยนะคะ หมายถึงคนที่อยู่ในรูปเลยนะคะน่ารัก <laughs> ทำให้คนใส่หน้าตาดีขึ้นทันทีทันตาเห็นนะคะโอ้ยน่ารักค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะใส่โชว์ นะคะ เสื้อสีม่วงด้วยนะคะ คักลายคักลายนะคะ น่ารักมากเลยพอดีพอดีค่ะพอดีค่ะ จะได้ใส่สบายห้ามเอาเข้าข้างในนะคะถ้าเอาเข้าข้างในปุ๊บนี่จะไม่เห็นน้อง นะคะจะต้องปล่อยตัวออกมาแบบนี้นะคะโอ้ย
สวย
สวยเอามา <laughs> มามาคุณยาย ป้าคุณยายก็สวยแท้
ไม่ใช่ของมุกวรพงษ์นะ
เออ
มุกวรพงษ์คงใส่ไม่ได้
คุณยาย คุณยายยึดแล้วล่ะ
คุณยายยึดแล้ว รักน้องโซเฟียมาก
<laughs>
ยายชื่นชอบ
เออ เออ
เด็กน้อยแค่นี้
พอดีล่ะพอดีละเออพอดีใครมันพอดีนี่แหละเอาเอา
อืม อืมเด็ก
สวยสวยสวยนะคะ
<laughs> สวย
<laughs> ยายข้างหลังดิเออนะคะ
สวย อืมยายก็หมุนก็ไม่อยากเป็นแล้ว
เออ เอาสวยสวยค่ะยายนะคะ
อืม อืม
เอานะคะ
อืม
ให้กำลังใจน้องโซเฟียเลย
เออ วันที่สามสิบ ไปให้ครูแมวเหมียวมาลัย ไปคล้องคอให้เลย นะ
เออ
อืม
ถ้าเกิดมีโอกาสเนาะก็ให้โซเฟียแวะมาบ้านนี่ล่ะแวะมาบ้านแวะมาหาคุณยายแวะมาพักผ่อนเนาะยายมันห่อน
อืม อืม
ก่อนจะไปแสดงมากินข้าวก่อนมาอาบน้ำอาบทาเศร้าเมื่อยบ่ต้องไปอันเสียเงินหรือว่าไปร้อนที่นู่นนะคะแล้วก็เพราะว่ามันห่างจากบ้านเฮาไปบ้านยี่สิบกว่ากิโลค่ะคุณยาย
เออ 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 อืม อืม
ก็เดินทางไปที่งาน
อืม
บ่ยากเลย
มาอยู่ห้องแอร์เย็นๆสักก่อนสักพัก
เออมา มาเศร้าเมื่อยพักผ่อนเนาะมาเศร้าเมื่อยพักผ่อนถ้าเกิดญาติหลายๆคนถ้าเกิดเพิ่นมีคนติดมานำก็มาพักได้เลย
อาบน้ำอืม อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออก็มาบอกค่ะหมายความว่าคือให้โซเฟียล่วงหน้าไปก่อนกับแม่นะเดี๋ยวญาติญาติจึงตามไปที่หลังพร้อมกันกับคุณครูแม่เหมียวก็ได้ถ้าเกิดจะมาเนาะยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณใน
ยินดี อืม อืม เออ
อ่า ความ
น้ำใจ
ความมีน้ำใจต่อคุณครูแม่เหมียวกับคุณยายนะคะ
อืม
ที่บ่ขาดสายจักเทื่อเด้อทักทายยามใดก็มีแต่เรื่องม่วนๆให้กำลังใจกันตลอดบ่ว่าบ่ว่าจะเป็นเรื่องหยังปรึกษาหารือเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันนะคะความฮักความแพงมันเกิดขึ้นมาบ่รู้ตัวค่ะคุณยายเพิ่นก็ฮักแพงคุณครูคือกันนะคะอิหยังก็ให้บางที่เมื่อยๆให้ใส่ครูก็มีเมื่อย <laughs> อ่ารักนะจูโจ
อืม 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 รักน้องโซเฟียนะคะรักคุณแม่พวงด้วย
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าขอบดีจ้า